นี่เลยนะครับหลังจากมีข่าวว่าศิลปินตลกชื่อดังนะครับคุณโป๊งเหน่ง เชิญยิ้มเองป่วยหนักนะครับเป็นโรคไตเรื้อรังต้องฟอกไตตลอดชีวิตนะคุณ
อืม
นะฮะทำแฟนๆเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเองก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านก่อนหน้านี้นะครับเฮงเฮงครับลูกชายของคุณโป๊งเหน่งเองก็อัปเดตครับบอกว่าคุณโป๊งเหน่งเนี่ยมีนัดฟอกไตวันที่ 9 คือวันนี้แหละ 9 พฤศจิกายน ล่าสุดนะครับลูกชายของคุณโป๊งเหน่งเองก็ได้อัปเดตครับบอกว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ฟอกไตนะคุณหมอเนี่ยนัดมาตรวจวัดค่าไตพร้อมกับให้เซ็นยินยอมเพื่อเตรียมฟอกไตสัปดาห์หน้าครับ
เลือดไปตรวจอะไรพวกนี้นะครับ ต่างๆ ก็สรุปก็คือว่าวันนี้ยังไม่ได้รับเข้าการฟอกไตครับ ก็คือต้องรอนัดใหม่อีกที
อา
แต่ว่าจากที่ดูแล้วก็คือหมอเขาแล้วนะครับ เป็นโรคของเป็นโรคไตเรื้อรัง ที่จะต้องฟอกไปตลอดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ผลเบื้องต้นนี่คือวันนี้ที่คุยกันก็คือ
อืม
มาคุยกับ คุณพ่อแล้วก็คุณหมอก็มาคุยกับบรรดาลูกนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการ เจาะที่หน้าท้องเพื่อทำการฟอกไตล้างไตนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมก็เลยอธิบายให้ฟังว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะ
อืมแล้ว
ต้องหมอต้องมานัดเพื่อมา
อืม
ศึกษามารู้ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้าง ดูแลคนไข้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าครับ
ค่ะ อาทิตย์หน้าเนาะแต่ว่าตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างคะพี่โป๊งเหน่งอาการ
ครับ ถ้าเรื่องของภายนอกตอนนี้คือแข็งแรงดีครับลุกนั่ง
อืม
เดินได้เยอะขึ้นครับ ก็พยายามกายภาพให้เดินได้ปกติแต่ว่าก็กินข้าวได้เยอะขึ้นต้องรอครับ
ค่ะ
ต้องรอเพราะว่าจากดูจากการก็คือต้องเบื้องต้นคือต้องมาตกลงก่อนนะครับ ว่า
อ๋อ
เขาจะฟอกยังไงโดยวิธีไหนทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ตอนนี้ค่าไตเป็นยังไงบ้างแล้ว
อ๋อเรียกได้ว่าวันนี้เหมือนมาคุยว่าหลังจากถ้าฟอกแล้วต้องดูแลอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับคุณต้องดูแลกลับไปดูแลคนไข้ยังไงทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็เซ็นยินยอมว่าจะต้องทำนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาค่ะงั้นแสดงว่าอาทิตย์หน้าเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเฮงๆค่ะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ